สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วรรณพรจะมาลงสรุป
ลงสองต่อ
หวยงวดประจำวันที่
15ไม่ได้
16 มีนาคม พ.ศ. 2567 ค่ะ
ไม่ได้ฟังตั้งแต่ตอนต้นแล้วเพิ่งมา
งวดที่ผ่านมานะคะ หวยออก 253 603 ค่ะ ล่างออก 79 ค่ะ
เพิ่งมาผมเพิ่งกลับมาเนี่ย
เลขดับทุกหลัก 6 ไม่เข้านะคะ ดับคู่ยังเดินดีอยู่ค่ะ เด่นบนให้ที่ 2 กับ 5 หวยออก 603 นะคะ
ไป
รอง 8 กับ 4 ไม่เข้านะคะ
ไปหาส่วนกลาง
ดับล่างทุกหลักนะคะ ยังเดินดีอยู่นะคะ หวยออก
ยังลงไม่เจอเลย
79 ค่ะ เลขดับล่างทุกหลักให้ไว้ที่เลข 1 ค่ะ งวดที่ผ่านมา ส่วนดับคู่ล่างนะคะ 07 25 32 34 89 ก็ยังเดินดีอยู่นะคะเพื่อนๆ งวดวันที่จะถึงนี้นะคะ วันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2567 ค่ะ ดับบนทุกหลักงวดนี้วรรณพรได้ที่เลข 0 ค่ะ ดับคู่บน ได้ที่ 25 26 56 67 92 95 ค่ะ เด่นบนได้ที่ 1 กับ 3 ค่ะ รอง 4 กับ 8 ค่ะ ดับล่างทุกหลักยังเดินดีอยู่นะคะ ได้ที่เลข 8 ค่ะ งวดนี้ ดับคู่ล่างที่ 03 06 15 24 33 79 ค่ะ เลขวิ่งงวดนี้ได้ที่ 6 กับ 9 เน้นล่างนะคะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ